สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้ามาในช่วงเวลาของรายการยุคลถามตรงสนธิญาณฟันธงตอบนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับคุณผู้ชมยังคงอยู่กับผมยุคลวิเศษสังและแขกรับเชิญของเราค่ำคืนนี้ก็เจ้าเก่าครับพี่ต้อยสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมไปทักทายพี่ต้อยกันก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับหนึ่งครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับก็พบกันทุกวันจันทร์ด้วยความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับผม
ครับสัปดาห์นี้กลับมาในสตูดิโออีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับไปบันทึกเทปรายการนะครับที่สวนผึ้ง
ครับ
จังหวัดราชบุรีนะครับก็เป็นกิจกรรมของแฟนข่าวที่พาทัศนศึกษาแล้วก็ไปเยี่ยมชมหรือว่าพบปะพูดคุยกับผู้ดำเนินรายการ
ครับ
และรวมไปถึงพี่ต้อยด้วย
ครับ ก็ถือเป็นบรรยากาศอัน งดงามนะครับที่ได้เกิดขึ้น สิ่งที่ ผมอยากจะเรียนต่อท่านผู้ชม แฟนข่าวทีนิวทุกๆคนนะครับ เป็นน้ำใจนะครับแม้แต่เพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ผมคิดว่านั่นเป็น สิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลที่จะทำให้ ผมนะครับแล้วก็น้องๆทีมงานของทีนิวทุกคนเนี่ยนะครับ มุ่งมั่น ในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ใน วงการข่าวสาร และโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเนี่ยเพื่อจะได้ทำงานและทำหน้าที่ของเรา แม้จะต้อง ผ่า หรือฝ่านะครับกับ ขวากหนามต่างๆนะครับที่ต้องเดินเหยียบย่ำไปด้วยความเจ็บปวดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะสู้ต่อไปยิ่งได้สัมผัส นะฮะยิ่งได้พูดได้คุยได้พบนะครับ กับแฟนข่าวทีนิวที่มาร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ย ต้องเรียนแบบนี้จริงๆและสำหรับ เงินทั้งหมดนะครับที่ได้กรุณามอบให้ผมนะครับ ในวันนั้นนะครับทุกบาททุกสตังค์นะครับได้เอาไปร่วมทำบุญในพิธี เอาผ้าขึ้นธาตุนะครับถ้าเป็นภาษาของคนนครซึ่งจะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานับเป็นพันๆปีแล้วก็คือเอาผ้าไปห่มพระบรมธาตุ และเงินทั้งหลายเนี่ยนะครับ ได้มี ญาติมิตรนะครับสมทบทุนกันนะครับได้ จนเต็มเป็นจำนวน 50,000 บาทนะครับได้ ถวาย เพื่อที่จะเอาไปบูรณะ ซื้อทองมาซ่อมแซมยอดพระบรมธาตุครับ
ครับเอาละฮะทีนี้มากันที่สถานการณ์เมนหลักนะครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นหัวข้อหลักของการพูดคุยในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
พี่ต้อยตั้งหัวข้อมาสืบทอดอำนาจของคสช.คนไทยหนุนหรือค้าน นะครับตอนนี้พูดถึงประเด็นการสืบทอดอำนาจเนี่ยน่าจะโยงไปที่ข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีทั้ง 16 ข้อโดยเฉพาะข้อที่ 16 พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับและตอนนี้ก็เกิดการตีความค้นหาคำตอบกันมากมายเลยครับว่า
ครับ ครับ
กรทเนี่ยนะครับจะเขียนออกมาอย่างไรนะครับให้คือตอนนี้มันพูดยากมากนะครับว่าเอ๊ะมันจะออกมาในรูปแบบไหนจะสืบทอดอำนาจจะเป็นการเขียนในบทเฉพาะกาลจะเป็นการมาในรูปขององค์กรพิเศษเหมือนกับคสช.แต่พอไปถามอาจารย์มีชัยอาจารย์มีชัยก็บอกว่าคสช.ไม่อยู่แล้ว
ครับ
หลังจากการเลือกตั้งเอ๊ะสรุปแล้วมันจะเป็นยังไง สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงพี่ต้อย
สนธิญาณมีคำตอบแน่นอนนะครับที่เรียนว่าสนธิญาณมีคำตอบเนี่ย มันเป็นคำตอบที่ อยู่บน ประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ผ่านมาแล้วก็อยู่บนข้อเท็จจริงทางกฎหมายนั่นหนึ่ง
ครับ
ประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าเราจะต้องพูดคุยกันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเอาเริ่มต้นจากท่านผู้ชมก่อนนั่นหนึ่งนะ
ครับ
ที่ผมเรียนว่าต้องเริ่มต้นจากท่านผู้ชมก่อนแน่นอนแหละครับ แฟนข่าวทีนิวมีทิศทางและอุดมการณ์ไปใน ทิศทางเดียวกันเสียเป็นส่วนใหญ่ ไอ้ทิศทางเดียวที่เป็นไปในส่วนใหญ่เนี่ยเรียนนะครับว่าข้อมูลหลักฐานพยาน ที่นำเสนอทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงบนหน้าจอทีนิวเนี่ยอยู่บนข้อมูลที่เป็นจริงหมดไม่มีการบิดเบือนไม่มีการสับปรับนะครับ ไม่มีการเอาข้อมูลเนี่ยหลอกลวงมานำเสนอ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมของทีนิวได้ข้อมูลไปนะครับก็ไปคิดไปใคร่ครวญไปพิจารณาวันนี้เนี่ยผมจะถามตั้งแต่ต้นรายการเลย นะครับถามตั้งแต่ต้นรายการ
ครับ
ว่า ถ้าคสช.และพลเอกประยุทธ์เนี่ย เขาจะ เชื่อมโยงและส่งต่ออำนาจจากคสช.เนี่ย จนไปสู่รัฐบาลใหม่เนี่ย เพื่อที่ จะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ย ไม่ลุกเป็นไฟย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ ก่อนพฤษภาคม 57 เนี่ย คนไทยเนี่ย จะค้านหรือสนับสนุน นะ จะค้านหรือสนับสนุนหรือจะสนับสนุนหรือค้านเพราะหลายคนหลายเสียง โดยเฉพาะ นักวิชาการ ที่ ค่อนข้างจะคลั่งไคล้กับความเป็นประชาธิปไตยนี่ผมเรียนนะนักวิชาการกลางๆเนี่ย รวมทั้งผู้คนที่สนับสนุนระบอบทักษิณ อาจจะคาดคิดว่า ถ้าคสช.
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และอาจารย์มีชัย ไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดในรัฐธรรมนูญ และทำให้เกิดกระบวนการของการสืบทอดอำนาจ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบพฤษภา35หรือไม่ หลายคน คาดหวังแล้วก็ฝันว่า เที่ยวนี้แหละ มันจะมีม็อบใหญ่มากมายมหาศาล จะมาล้มล้างคสช.และกองทัพ ลงไป มันเป็นความฝันแบบนั้น
ครับ
ทีนี้เอาท่านผู้ชม ของทีนิวเนี่ยฮะ เชียร์
อืม
ก็ จะเอาเป็นโพลหรือความเห็น
ก็แล้วแต่พี่ต้อยเลยครับ
เอาความเห็นเพราะเราต้องการเหตุผล
ครับ
เราต้องการเหตุผล เห็นด้วยด้วยเหตุผลอะไร
อือฮึ
ไม่เห็นด้วยด้วยเหตุผลอะไร
ครับ
แต่เราก็จะเอาเนี้ยมานับดูเป็นโพลเหมือนกันแต่ไม่อยากให้กด1กด2เพราะต้องการเหตุผล
ครับ
นะครับ
ก็สอบถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้จะได้ร่วมกันแชร์ไอเดียนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสถานการณ์ของประเทศที่ต้องร่วมกันรับผิดชอบไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้พูดถึงเงื่อนไขข้อที่16ของคณะรัฐมนตรีจนมันนำพามาสู่ประเด็นของการสืบทอดหรือว่าไม่สืบทอดอำนาจเนี่ยนะครับขออนุญาตเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับไปดูให้ชัดๆกันอีกรอบหนึ่งว่าข้อที่16เนี่ยนะครับเขียนเอาไว้ว่าอย่างไรจนนำมาสู่การตีความมากมายก่ายกองเนี่ยนะครับข้อ16ตามข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับบอกไว้แบบนี้นะครับว่าคณะรัฐมนตรีเป็นห่วงปัญหาดังก่อนเดือนพฤษภาคม
ครับ ครับ
2557 จะย้อนกลับมาอีกภายหลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายหลังการเลือกตั้งและภายหลังการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จึงเห็นว่าหากบัญญัติเนื้อหาและการบังคับใช้รัฐธรรมนูญเป็น2ช่วงเวลาคือช่วงเฉพาะกิจหรือเฉพาะการในระยะแรกซึ่งอาจไม่ยาวนานนักโดยมีข้อยกเว้นตามความจำเป็นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและช่วงที่จะใช้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญในระยะต่อไปซึ่งสอดคล้องกับหลักสากลมากขึ้นและเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยที่ลดข้อจำกัดต่างๆลงให้มากน่าจะแก้ปัญหาและอธิบายให้เป็นที่ยอมรับแก่ประชาชนและนานาชาติได้
ดูนะ หนึ่งในข้อ16เนี่ยนะ
ครับ
ผมจะเรียนแบบนี้ก่อนว่า มันจะมี หลักของมันที่ชัดเจนอยู่แล้วในข้อเสนอ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นข้อเสนอของครม.ครม.ชุดนี้มีใคร เป็นหัวหน้าใหญ่
ก็ต้องพลเอกประยุทธ์
เพราะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
หัวหน้าคสช.ชื่ออะไร
ก็พลเอกประยุทธ์เหมือนกัน
คนเดียวกัน
ครับ
ในฐานะที่ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นโดยข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ จึงต้องเป็นข้อเสนอที่คสช.เนี่ยเห็นชอบอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ในข้อเสนอนี้เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องกลับมาดูตรงนี้ก่อนผมจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ข้อเสนอนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ก่อน หน้านี้
ครับ
เราจะเห็นบท สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย มากมายหลายครั้ง ที่บอกว่าผมพอแล้ว ผมไม่เอาแล้ว
อืม
ทำไปตามรถแมพแล้วพวกคุณก็มาทำกันต่อ รัฐบาลใหม่มาก็ทำมันไป ผมเหนื่อยผมพอแล้วนี่ จะเป็นแบบนี้เนี่ย บ่อยครั้งมาก
ครับจะพูดอยู่เสมอเลยนะฮะ
นะ จะย้ำอยู่เสมอ แต่ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยหนึ่ง
อืม
ทำให้ เราแปลกใจกัน ในฐานะคนที่เกาะติดข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยนะ
ครับ
แสดงว่า ความหมายว่าที่ว่าพอหรือไม่เอาแล้วเนี่ย มันมี เงื่อนไขหรือปัจจัยใหม่เกิดขึ้นหรือไม่
อืม
นะครับ ถึง คณะรัฐมนตรีถึงได้มีข้อเสนอแบบนี้
ครับ
แสดงว่ามันต้องมีปัจจัยและเงื่อนไขใหม่
อือฮึ
อยู่ที่ปัจจัยหรือเงื่อนไขใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้น มาจากอะไร
คือพี่ต้อยกำลังจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแผน
ผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้นพี่คิดว่ามันเป็นแบบนั้นจากการเกาะติดข่าวสารมา
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนความคิด และกลับไปสู่จุดของการเปลี่ยนบุคลิกภาพ ในการสัมผัสต่อประชาชน
อืม
และ ต่อผู้สื่อข่าว
ครับ
พลเอกประยุทธ์หยุดพูด ประเภทที่ตอบโต้กับผู้สื่อข่าว
อือฮึ
เพราะไม่ต้องการจะหลุดถ้อยคำใดๆออกมาที่อาจจะกลายมาเป็นประเด็นปัญหา ถึงว่าพูดเร็วไป
อือฮึ
สอง ทุกเสาร์อาทิตย์ จะมี คำสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ที่เขียนด้วยตัวเอง ส่งให้กับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาล
ครับ
เผยแพร่ถึงประชาชนเป็นระยะหลังจากที่ได้พูดในรายการคืนความสุข ทุกวันศุกร์แล้ว
ครับ
นี่เราจึงเห็นว่า ทิศทางนะฮะของพลเอกประยุทธ์ในการที่ให้สัมภาษณ์ในการสื่อสารกับประชาชนเรียกว่าปรับกระบวนการทางความคิด นี่รูปแบบ และท่าที
อือฮึ
มันต้องสัมพันธ์กับเนื้อหา
ครับ
ที่เปลี่ยนไป ประเด็นคือ อะไรทำให้เปลี่ยนนี่เป็นเรื่องที่เราต้องขบคิด
เปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงต่อไป
นั่นเป็นประเด็นถัดมา
อืม
นะเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนที่เราพูดกันว่าจะมีคนสนับสนุนหรือ มีคนคัดค้าน
ครับ
จนลุกลามกลายมาเป็นเหตุการณ์พฤษภา 35 นะครับ ผมคิดว่าปัจจัยอันสำคัญในทางการเมืองเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ที่ทำให้คณะรัฐมนตรีต้องมี สิ่งที่ เป็นข้อเสนออันต้องเรียกว่าท้าทาย
ครับ
นะต่อความรู้สึก ของผู้คนทั้งสังคม ไม่ว่าจะเป็นการท้าทายในเชิงหนุนหรือค้านนะครับ มันจะเป็นตัวชี้ขาดสถานการณ์ของ ประเทศไทย ในจังหวะก้าวของประเทศในจังหวะต่อไปนะ
อยู่ที่ประชาชนนะฮะ
อยู่ที่ประชาชน และก็ เงื่อนไขนี้จะเป็นเงื่อนไขชี้ขาดนะ ถ้าประชาชนหนุน แสดงว่าบ้านเมืองเนี่ยนะฮะ ประชาชนต้องการเห็นบ้านเมืองเนี่ยไปสู่ทิศทางหนึ่ง ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เป็นทิศทางที่เรียกว่าประชาธิปไตยจ๋า เลือกตั้งแล้วก็ ตะโกนกู่ก้องว่ามาจากเสียงส่วนใหญ่ประเทศนี้มันต้องประชาธิปไตยเพราะทั้งโลกเขาใช้ประชาธิปไตย คนไทยอาจจะไม่ได้เห็นเป็นแบบนั้นด้วยนะครับทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย ก่อนที่มันจะเกิดเหตุลุกลามหรือไม่ลุกลามก็ตามแต่เนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์เป็นสองขยัก
ครับ
ขยักแรกเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในตอนลงประชามติ
ประมาณ31กรกฎาคมนี้
ถูกต้องครับ
บวกลบ 7วัน
ถูกต้องครับ จะเกิดขึ้นในตอนลงประชามติ นั่นก็หมายความว่าถ้า ประชาชนคนไทย ไปลงประชามติสนับสนุน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย ซึ่งมีปัจจัยและเงื่อนไขในการที่จะทำให้รัฐบาลใหม่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย จะต้องเดินไปตามคันลองที่คสช.และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์วางเอาไว้ จะหนุนหรือไม่หนุน และถ้ายิ่งลึกลงไปกว่านั้น นอกเหนือจากแนวทางแนวนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี และการรักษาความสงบของบ้านเมือง นะที่จะส่งต่อ ไปสู่รัฐบาลใหม่ ซึ่งจะต้องเกิดการเลือกตั้งขึ้นอย่างแน่นอนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าจะให้มั่นใจ จะให้ชัดเจนขึ้นก็นั่นหมายความว่า พลเอกประยุทธ์จะต้อง ลงไปบริหารจัดการประเทศต่อหรือไม่นี่ไงคือสิ่งที่ต้องคิดถ้าประชามติ ออกมานะครับท่านผู้ชมถ้าประชามติออกมา ทะลักทลายท่วมท้น ประเทศเราก็จะเดินไปสู่อีกจังหวะก้าวหนึ่ง จังหวะก้าวนั้นคือจังหวะก้าวที่คสช.ได้วางเอาไว้ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ 20 ปี แต่ถ้าประชามติออกมา แพ้ หรือ ชนะแบบเฉียดฉิว คือชนะแบบเฉียดฉิว และหากมีการไปจัดตั้งรัฐบาล และมีคนในคสช.หรือพลเอกประยุทธ์ไป อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการที่จะบริหารประเทศชาติต่อ มันจะเกิดเหตุวุ่นวายแบบพฤษภาคม 35 หรือไม่ นี่ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ชวนต้องคิด
ครับ
แต่ถ้าชนะขาด ทุกอย่าง จะเปลี่ยนไป
อือฮึ
ประเทศไทย จะเดินไปสู่อีกทางหนึ่งส่วนทางนั้นนะครับจะเป็นทางแห่งความสวยสดงดงามเป็นทางแห่งความดีงาม ที่ มีประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยแบบไทยๆหรือประชาธิปไตยแบบครึ่งใบ
อืม
หรือว่า จะเดินเข้าสู่ประชาธิปไตยแบบเต็มที่ แต่อยู่ภายใต้ความสับสนอลหม่านอยู่ภายใต้ผู้คนออกมาชุมนุมเป็นแสนเป็นล้านและเกิดความวุ่นวายไอ้นั่นก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดใคร่ครวญและจะขยายภาพออกมาให้เห็น
ครับคือในโทนของสถานการณ์จริงๆเนี่ยยังคงต้องรอเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ ฉบับสะเด็ดน้ำนะครับที่ต้องแก้ให้เสร็จภายในวันที่ 29 มีนาคมเนี่ยนะครับแต่ขอถามพี่ต้อยก่อนว่า เอาจากประสบการณ์พี่ต้อยและการมองสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยคนไทยจำนวนหนึ่งได้เลือกแล้วใช่ไหมครับว่าจะอยู่เคียงข้างคสช.คือจะให้ผ่านแน่มายังไงเนี่ยเชื่อมั่นหรือว่าต้องรอดูเนื้อหาก่อน
ไม่รอดูเนื้อหา
เลือกแล้วเหรอฮะ
ผมเชื่อคนเลือกแล้วอยู่ที่จำนวนมากหรือน้อยเท่านั้น
อ๋อเลือกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมากหรือน้อยมันอยู่ที่เนื้อหาไหมครับหรือว่าอยู่ที่สถานการณ์ณเวลานั้น
อยู่ที่สถานการณ์ณเวลานี้ไม่ใช่เวลานั้น
เวลานี้ด้วย
ถูกต้อง
เนื้อหาไม่มีผลเลยนะฮะคนไม่อ่านรัฐธรรมนูญเลย
คนรู้แล้วนี่มันหลักใหญ่ใจความมันรู้หมดแล้วไอ้ที่รายละเอียดจุกจิกจุกจิกไม่มีตัวอักษรภาษานี่ไม่ใช่มันชัดเจนแล้วแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเอาช่วงหน้าไหม
อ่ะได้เวลาพักเบรกแล้วนะครับยังไม่ได้พูดถึงสาเหตุที่พี่ต้อยวิเคราะห์ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงเปลี่ยนใจ นะครับและยังไม่ได้พูดว่าต่อจากนี้ไปสถานการณ์การลุกลบทางการเมืองจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวตามต่อในเบรกหน้านะครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ